แบบฝึกหัดประเมินตนเองนะครับ ข้อ 8 ครับ แก๊สชนิดหนึ่งหนัก 4.0 กรัม มีปริมาตร 2.0 ลิตร ที่อุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส ความดัน 1 บรรยากาศ จงหามวลโมเลกุลของแก๊สนี้ มวลโมเลกุลนะครับนักเรียน keyword สำคัญเลยนะฮะ มวลโมเลกุลเนี่ย เราจะทราบแล้วนะครับว่ามีหน่วยเป็นกรัมต่อโมลนะครับ มวลโมเลกุลเท่ากับลองดูครับ โจทย์บอกมานะครับ แก๊สมีมวล 4.0 กรัมนะครับ มวลกับปริมาตรครับ มวลนี่โจทย์กำหนดมาแล้วนะส่วนจำนวนโมลนะครับ เราก็ต้องเชื่อมโยงไปยังอะไรครับนะอันนี้จะเชื่อมโยงไปยังกฎค่าคงที่ของแก๊สนะครับ 0.0821 นะหน่วยของค่าคงที่แก๊สนะครับ บรรยากาศนะปริมาตรเป็นลิตรนะครับ แล้วก็โมลต่อเคลวินอีกนะครับ อุณหภูมิก็เป็นตัวหารนะครับ ดังนั้นเราได้แล้วนะครับ กรัมต่อโมลเรียบร้อยแล้ว เราก็จะตามตัดหน่วยนะครับ เราตัดอุณหภูมิก่อนแล้วกันนะครับ 27 องศาก็คือ 300 เคลวินนะครับ ได้ละ ส่วนตัวหารนะครับ เราก็มาตัดที่ความดันบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ความดันอยู่ที่ 1.0 บรรยากาศ อีกตัวหนึ่งครับก็คือปริมาตร ปริมาตรก็อยู่ที่ 2.0 ลิตรนั่นเองนะครับมาดูการตัดทอนหน่วยก่อนนะครับ ตอนนี้เราสามารถตัดทอนหน่วยความดันได้แล้วนะครับ อุณหภูมิก็เช่นกัน แล้วก็หน่วยปริมาตรนะครับ ตัดออกมาเลยนะครับ ก็ยังคงเหลือหน่วยมวลต่อโมลของสารนะครับ ซึ่งก็เป็นหน่วยของมวลโมเลกุลนั่นเองนะครับ ดังนั้นคำตอบของเรามีค่าเท่ากับ 49.26 นะครับ หน่วยเป็นกรัมต่อโมลนะครับ